สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะพามาเพิ่มยอดไลค์ใน IG กันค่ะ มาทำยังไงมาดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็เปิดแท็บขึ้นมาใหม่เลย แล้วก็พิมพ์คำว่า KMM-TH ค่ะ จากนั้นคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์เว็บแรกตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือจะคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้ค่ะ ค่ะสำหรับใครค่ะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยนะคะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยค่ะกรอกข้อมูลตามนี้เลยชื่อผู้ใช้อีเมลชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่าง2ช่องนี้ด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะ หรือสมัครผ่าน Gmail ค่ะ ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะกลับออกไปและคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลย ค่ะมาเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราจะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนกันก่อนนะคะ วันนี้ก็จะเลือกเป็น Instagram ค่ะ แล้วก็เลือกหมวดหมู่ตรงนี้ หมวดหมู่ตรงนี้นะคะ วันนี้ก็จะเลือกเป็นถูกใจค่ะ บริการตรงนี้ค่ะ สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยค่ะ หรือว่าจะเลือกตามเราก็ได้นะคะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า IG ของเรา แล้วก็เปิดโพสต์ขึ้นมาเลยค่ะ คัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะ นำมาใส่แถบข้างล่างตรงนี้เลย แล้วก็ใส่จำนวนนะคะ วันนี้ก็จะใส่ 100 ค่ะ ข้างล่างตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นเวลา แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมด แล้วกดสั่งซื้อตรงนี้เลยค่ะ เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะ แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือจำนวนเงินไม่พอก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้ค่ะ มาที่เมนูเติมเงินนะคะ ช่องทางการเติมเงินค่ะ จะมีอยู่ทั้งหมด 5 ช่องทางด้วยกันค่ะ ช่องทางแรกค่ะ เป็นการสแกน QR code ทุกธนาคาร เติมขั้นต่ำ1บาท สูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้ง เมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไป รับโบนัสเพิ่มอีก 2% ด้วยนะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้ค่ะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย ค่ะเราก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะ อันต่อไปค่ะเป็นการโอนเงินแบบแนบสลิปทุกธนาคาร แล้วก็สามารถคลิกคัดลอกเลขบัญชีตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดำเนินการในแอปธนาคารของคุณได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะก็นำสลิปของเราค่ะมาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วก็กดยืนยันตรงนี้ค่ะ อันต่อไปค่ะเป็นแอป Ang Pao Wallet ค่ะ เราก็สามารถดำเนินการในแอป Ang Pao Wallet ให้เสร็จสิ้นเลยนะคะ เสร็จแล้วก็นำลิงก์ค่ะจากแอป Ang Pao Wallet ค่ะมาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วก็กดยืนยันตรงนี้ได้เลยค่ะ อันต่อมาค่ะเป็น ChillPay ค่ะเป็น เติมขั้นต่ำ 20 บาทค่ะ สูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้ง เมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไป รับโบนัสเพิ่มอีก 5% ด้วยนะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็มาเลือกวิธีการจ่ายของเราได้เลยค่ะ อยากจ่ายผ่าน True Money Wallet หรือแอปธนาคารต่างๆ ก็มีตามนี้นะคะ แล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยค่ะ อันสุดท้ายค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ เราก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้ แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้ค่ะก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเรานั่นเองค่ะ ไปดูเมนูต่อไปกันค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ข้างหน้าตรงนี้ค่ะก็จะเป็นรหัสออเดอร์ของเรา แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดที่เราทำการสั่งซื้อไป ทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะค่ะ ออเดอร์ของเราที่เราทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้ก็รอดำเนินการอยู่นั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไง ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ 2 ช่องทางนี้ค่ะ ช่องทางแรกค่ะก็จะเป็นตัวช่วยเหลือค่ะ ช่องทางที่ 2 ก็จะเป็นแอดไลน์ค่ะ สามารถคลิกแอดไลน์ตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะพิมพ์คำว่า @kmm-th ก็ได้ค่ะ ตัวช่วยเหลือก็จะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ เราก็สามารถใส่เรื่องราวใส่ข้อความลงไปแล้วกดส่งตัวตรงนี้ได้เลยนะคะ เมนูต่อไปค่ะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ เราก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะแล้วก็ดำเนินการส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะคะ หากเพื่อนของเราสนใจและได้คลิกเข้ามาใช้บริการค่ะ เราก็จะได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่นอีก 5% ด้วยนะคะ ค่ะและในตอนนี้ค่ะทางเว็บไซต์ค่ะ เขาก็สามารถดาวน์โหลดบนมือถือได้แล้วนะ สามารถคลิกดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยค่ะ หรือจะเข้า Google Play หรือ App Store แล้วพิมพ์คำว่า kmm-th.com ก็ได้ค่ะ ค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ IG ของเรากันนะคะ ตอนนี้ยอดไลค์อยู่ที่ 15 คนเนาะ เดี๋ยวขอรีหน้าจอก่อนนะ ค่ะก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทางเว็บไซต์เขาได้ดำเนินการไวมากๆเลยค่ะ เราแทบจะไม่ต้องรอนานเลยนะคะ ขึ้นมาเป็น 246 เลย หากเกินมากไปก็ไม่ต้องตกใจค่ะ มันเป็นการแถมของทางเว็บไซต์นั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ KMM-TH ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะ ลองเข้ามาใช้ ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะสำหรับวันนี้ใครสนใจเราแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะ หากวันนี้พูดผิดประการใดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ